Jadikan aku sekarang selembar sunyi yang
สันนิษฐานการขึ้นสวรรค์ครั้งที่สามของเซี่ยเหลียน สวรรค์ประทานพรนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ การบรรลุขึ้นสวรรค์ครั้งแรก เพราะเซี่ยเหลียนนั้นปราบปีศาจที่สะพานอีเหนียนระหว่างเดินทางท่องเที่ยว การบรรลุขึ้นสวรรค์ครั้งนี้ทำสามภพสะเทือนไปทั้งหมด หลังจากเซี่ยเหลียนบรรลุขึ้นสวรรค์สามปี แคว้นหยงอานเกิดภัยแล้งและก่อกบฏ เซี่ยเหลียนลงไปช่วยเซียเลอร์ปราบกบฏชาวหยงอัน นอกจากนั้นยังมีโรคหน้าคนระบาดจากไปอูเซียงหรืออาภรณ์ขาวผานปฐพี จากนั้นจึงถูกขับจากสวรรค์ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ตกสวรรค์นะคะ การบรรลุขึ้นสวรรค์ครั้งที่สองเป็นช่วงที่เซียเลอร์ล่มสลาย เซียเหลียนโกรธชาวหยงอันมาก จึงพยายามรวบรวมวิญญาณชาวเซียเลอร์ที่แคว้นหยงอัน แต่อูหมิงขอรับคำสาปนี้เองจนตายไปอีกครั้ง ผีตนนี้ก็คือ Huaxia-ฮวาเฉิงสมัยเป็นผีใหม่ๆนะคะ ไปอูเซียงมาเฉลยว่า อูหมิงคือผู้ศรัทธาคนสุดท้ายของเซี่ยเหลียน จากนั้นเซี่ยเหลียนกลับมาสู้กับไปอูเซียง สู้กันอยู่นาน จวินอูลงมาช่วยจึงได้รับชัยชนะ ความดีความชอบนี้จึงได้ขึ้นสวรรค์เป็นครั้งที่สองในทันที จวินอูก็ดีใจนะคะที่ได้กลับมา แต่เซี่ยเหลียนไม่ดีใจไม่โอเค พี่ก็เลยขอให้เนรเทศ แต่ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเนรเทศนะคะ พี่ก็เลยแทงจุนอูไปหนึ่งกระบี่เลยได้ตกสวรรค์เป็นครั้งที่สอง การตกสวรรค์ครั้งที่สองเมื่อสองร้อยปีก่อนเรียงตามลำดับเหตุการณ์นะคะ ก็จะมีสองเมืองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ด่านปานเยว แคว้นหยงอัน ช่วงนั้นสองเมืองนี้ทำสงครามกันอยู่นะคะ สองร้อยปีก่อน สองร้อยปีก่อนแคว้นป้านเย่วจะล่มสลาย เซียเหลียนได้เป็นแม่ทัพ ใช้แซ่ว่าแม่ทัพฮาวานะคะ นามของแม่ทัพไม่ใช่แม่ทัพจริงๆนะ ทหารให้เกียรติก็เลยเรียกแบบนั้น ในตอนนั้นก็ได้รู้จักกับน้องป้านเย่วและเผยซิ่ว เมื่อรบได้นานหลายปี ปกติคนจะรบกันเซียเหลียนก็พยายามห้ามทัพ ต่อมาเกิดจลาจลเซียเหลียนโดนเหยียบสลบนะคะ แล้วก็ฟื้นขึ้นมา ตอนนี้ Huaxia-ฮวาเฉิงก็ตามหาเซี่ยเหลียนเช่นกัน แต่ก็คลาดกัน และไม่แปลกใจเลยค่ะว่า Huaxia-ฮวาเฉิงจะรู้จักราชครูป้านเย่ว รายละเอียดที่พูดนี้จะอยู่ในเล่มที่หนึ่งนะคะ เหตุการณ์ครั้งที่สองในเล่มที่สอง หลางเชียนชิว รัชทายาทแคว้นหยงอันถูกโจรบุกชิงตัว โจรที่ว่าก็คือคนที่ชีหลงจัดการมาเพื่อเตรียมแก้แค้นหยงอัน จากนั้นหลางเชียนชิวได้พบกับผู้ชายคนหนึ่ง หน้าตาบวมปูด เพราะตอนที่เซี่ยเหลียนสลบก็ฟื้นขึ้นมาพบว่าตัวเองได้อยู่ในแคว้นหยงอันแล้ว ตรงนี้มีในอนิเมะและนิยายบรรยายไว้นะคะ เซียเหลียนพูดตอนอยู่ในตุคนบาปด้วย ที่อยู่ในแคว้นป้านเย่ว เซียเหลียนได้กลายเป็นราชครูฟางซิน และเป็นอาจารย์สอนวิชากระบี่ให้หลางเชียนชิว ทีนี้อันเลอร์อ๋องที่ยงอันอวยยศให้ทายาทคนสุดท้ายของเซียนเลอร์ ที่แซงเป็นเพื่อนรักของหลางเชียนชิว แล้วก็ร่วมมือกับชีหลงจัดการพ่อแม่ ราชวงศ์ของหลางเชียนชิวในงานเลี้ยงเคลือบทอง เมื่อราชครูฟางซินรู้จึงตามไปจัดการอันเลอร์อ๋อง โดยใช้กระบี่ฟางซินทำให้อวัยวะภายในแหลกเหลว คนมีวรยุทธ์ขั้นสูงเท่านั้นจึงจะจัดการได้ หลางเฉียนชิวเห็นเองกับตาว่าราชครูฟางซินเป็นคนแทงพ่อตัวเอง จึงประกาศจับราชครูฟางซิน และแทงราชครูฟางซินเอง แล้วก็ฝังไปกับมือ ส่วนกระบี่ฟางซินนั้น หลางเชียนชิวเป็นคนเก็บไว้ ณ ตอนงานเลี้ยงเคลือบทอง Huaxia-ฮวาเฉิงก็ไปหาเซี่ยเหลียนแต่ก็ไม่พบ ก็คลาดกันเหมือนเดิมนะคะ การขึ้นสวรรค์ครั้งแรก เซี่ยเหลียนถือกระบี่และคีบบุปผา แต่ที่เซี่ยเหลียนขึ้นได้ เพราะกุมกระบี่นั่นเอง การขึ้นสวรรค์ครั้งที่สองมีรั่วเยี่ยและฟางซิน การขึ้นสวรรค์ครั้งที่สามไม่ได้พกกระบี่ฟางซิน มีเพียงรั่วเยี่ยเท่านั้น เพราะกระบี่ฟางซิน หลางเชียนชิวเป็นคนเก็บไว้ หลังจากใช้กระบี่แทงอกราชครูฟางซิน และจัดการฝังเองกับมือ หลางเชียนชิวคืนฟางซินให้เซี่ยเหลียนในหนังสือเล่มที่สอง อนิเมะภาคสอง หลังจากหลางเชียนชิวเอากระบี่ฟางซินไปแล้วเป็นเวลาหนึ่งร้อยปี เราจะได้เห็นน้องฟางซินในอนิเมะภาคสอง เราจะได้เห็นน้องฟางซินในอนิเมะภาคสองนะคะ ระยะเวลาที่เกิดเหตุสองราชครูปีศาจ ราชครูป้านเย่ว และราชครูฟางซินห่างกันถึงหนึ่งร้อยปี ด่านป้านเย่วล่มสลาย ทหารของเคอร์มัวตายหมด เหลือเพียงแคว้นหยงอัน หากเราคิดตามลำดับเหตุการณ์นี้ การขึ้นสวรรค์ทุกครั้งล้วนทำประโยชน์ทั้งสิ้นจึงขึ้นได้ แต่ละครั้งสั่นสะเทือนรุนแรงมีครั้งที่สามนั้น รุนแรงจนระฆังหล่นทับหัวเทพ ตำหนักทองของเทพถล่ม ผลงานครั้งที่สามคือยับยั้งการเกิดสงครามล้างเผ่าพันธุ์คนเซียนเลอร์ในหยงอันหรือไม่ แต่ทำไมผ่านมาหนึ่งร้อยปี แล้วเพิ่งบรรลุขึ้นสวรรค์ แต่มันก็เป็นเพียงแค่การสมมุติฐานนะคะ เพราะหลังจากที่ถูกแทงและฝังไป ก็ไม่ได้ขึ้นสวรรค์ในทันที เล่มที่สองหลางเชียนชิวเป็นเทพบนสวรรค์แล้ว แมโมเองก็ไม่ได้บอกว่าบรรลุขึ้นสวรรค์ครั้งที่สามได้เพราะอะไร แต่ถ้าทุกคนลองคิดในมุมของฮวานะคะ งานเลี้ยงเคลือบทองในแคว้นหยงอันก็เป็นผลงานหนึ่งให้บรรลุขึ้นสวรรค์ได้เช่นกัน หรือระยะเวลาหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมา นอกจากงานเลี้ยงเคลือบทองด่านปั้นเย่ว เซียเหลียนไปทำอะไรที่ไหนอีกหรือเปล่า หรือนักเขียนอยากให้เรามโนเองก็ไม่ทราบได้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการสมมุติฐานเซียเหลียนขึ้นสวรรค์ครั้งที่สอง ถ้าใครอยากอ่านหนังสือนะคะ ตอนนี้มีแปลไทยถึงเล่มหนึ่ง ตอนนี้มีแปลไทยเล่มหนึ่งถึงเล่มสี่แล้ว สามารถหาซื้ออ่านได้ตามร้านค้าขนาดใหญ่หรือร้านค้าออนไลน์ ถ้าใครชอบคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Tiada yang ku rasa mencinta.